มาดูกันครับว่าล็อคดาวน์รอบนี้ บรรยากาศจะเป็นยังไงบ้าง ไปทางไหนต่อ วันนี้นะครับผมจะออกไปขี่รถชมบรรยากาศนะครับ เพราะว่ามันเป็นวันที่ล็อคดาวน์วันแรกนะครับ ผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่า สภาพบรรยากาศเนี่ยบนท้องถนนเนี่ยแล้วก็ข้างทางเนี่ยมันจะเป็นยังไงบ้างเนาะอยากจะรู้ว่ามันเปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหน นะครับ แล้ววันนี้ผมก็จะเอาเจ้า Sparkly นะครับ ตัวนี้ตัวเดิมเลย ขี่ชมบรรยากาศ เฉพาะที่นนทบุรีนะครับ เฉพาะที่สำคัญสำคัญแล้วก็ที่ที่คนพลุกพล่านเยอะๆ แถบนนทบุรีเท่านั้นนะครับ วันนี้นะครับผมเริ่มออกสตาร์ทที่แถวบ้านผมเลยครับทุกคน ตรงซอย ท่าอิฐนะครับ หน้าซอยท่าอิฐเนี่ยครับก็จะเป็น เส้นรัตนาธิเบศร์นะครับ ซึ่งเป็นเส้นหลักของนนทบุรีเลยครับผม แถวเซ็นทรัลรัตนาธิเบศร์นะครับ ถือว่าค่อนข้างเงียบเลยทีเดียวครับ แล้วก็รถน้อยด้วย แถวห้างเอสพลานาดแครายก็เงียบกริบเลยครับ แทบจะไม่เห็นคนเลย แต่บนถนนก็พอมีอยู่นะ แยกแคราย ใครๆก็รู้ว่ามันเป็นแยกที่ขึ้นชื่อในเรื่องของรถติดมาก แต่ว่าวันนี้ดูสิ สภาพท้องถนนโล่งมาก แทบจะไม่มีรถติดเลยครับ แถวห้างพันทิพย์แล้วก็เดอะมอลล์งามวงวานเนี่ย เงียบมากเลยครับผม จริงๆแล้วจุดนี้เนี่ยเป็นจุดที่รถติดมากนะ แต่วันนี้ โล่งเชียว โอ้โห ล้างเลยครับทุกคน แทบไม่มีใครเลย เงียบมาก
Oh, Sunday. Oh, Monday. Oh, Tuesday. Oh, Wednesday. Oh, Thursday. Oh, Friday. Saturday.
Oh, Sunday. Oh, Monday. Oh, Tuesday. Oh, Wednesday. Oh, Thursday. Oh, Friday. Saturday.
จากที่ผมได้ลองขี่รถดูบรรยากาศในช่วงล็อคดาวน์วันแรกนะครับ ผมขอสรุปเลยว่าล็อคดาวน์วันแรกเนี่ยบรรยากาศเงียบเหงามาก
Oh, Sunday.
ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง YouTube Northvlog Channel และเพจหาตังค์เที่ยวรอบโลกด้วยนะครับ ดูแลสุขภาพตัวเองดีๆด้วยนะครับผม
Thursday. Oh, Friday. Saturday.